ถ้ามีคนมาถามคุณว่าคุณตกปลาแล้วคุณได้อะไรทำไมไม่ไปตลาด ผมก็อยากจะถามกลับเขาไปเหมือนกันนะครับ ที่ตลาดมันมีธรรมชาติหรือเปล่า มันมีสายน้ำหรือเปล่า และสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ตลาดมันไม่มีมิตรภาพแน่นอน มิตรภาพจากเพื่อนนักตกปลา มิตรภาพจากพี่ มิตรภาพจากน้อง ผมว่าผมคงหาสิ่งเหล่านี้ไม่เจอในตลาดอย่างแน่นอน แต่การตกปลา มันทำให้ผมได้เจอทุกๆสิ่ง ขอบคุณคนที่ตั้งคำถามแบบนี้กับผมทำให้ผมรู้จักตัวเองมากขึ้น ถ้ามีคนมาถามคุณว่าคุณตกปลาแล้วคุณได้อะไรทำไมไม่ไปตลาด ผมก็อยากจะถามกลับเขาไปเหมือนกันนะครับ ที่ตลาดมันมีธรรมชาติหรือเปล่า มันมีสายน้ำหรือเปล่า และสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ตลาดมันไม่มีมิตรภาพแน่นอน มิตรภาพจากเพื่อนนักตกปลา มิตรภาพจากพี่ มิตรภาพจากน้อง ผมว่าผมคงหาสิ่งเหล่านี้ไม่เจอในตลาดอย่างแน่นอน แต่การตกปลา มันทำให้ผมได้เจอทุกๆสิ่ง ขอบคุณคนที่ตั้งคำถามแบบนี้กับผมทำให้ผมรู้จักตัวเองมากขึ้น